สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดใหม่พรหมสุวรรณจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์ที่อยู่บริเวณวิหารนะครับ เราก็มาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไป อย่างน้อยๆเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ เราก็เชื่อเหลือเกินว่าท่านต้องมาเที่ยวที่วัดนี้สักครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ 10 กว่านาทีที่เราจะอยู่ด้วยกันนะครับ ติดตามให้จบคลิปนะครับ ถ้าถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอาจารย์นัทด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดใหม่พรหมสุวรรณ เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ในวัดสักครู่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับ ที่มีความสวยงามและงดงามอย่างมากๆนะครับ เพราะว่า โบสถ์วัดใหม่พรหมสุวรรณนี้สวยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมที่บริเวณสถานที่ของวัดนะครับ ก็มีเรือเป็ดมีเรือเครื่องมี ซุ้มประตูทางเข้าบริเวณสถานที่ของวัดสำหรับวัดนี้ก็ไม่กว้างมากมายจนเกินไปนะครับ นี่ก็คือบริเวณสถานที่ที่อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่เดินทางมาก็จะมาเข้ากันทางนี้ทางซุ้มเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณรั้ว ประดับประดาด้วยล้อเกวียนสวยงามนะครับ แล้วก็มีฆ้องใหญ่ห้อยอยู่ตรงกลางนะครับ ชั้นบนก็มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาวัดใหม่พรหมสุวรรณก็มาไหว้พระมาทำบุญกันที่บริเวณตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาน้อมสักการะบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วพระบุรพาจารย์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ ยังไงก็ ติดตามให้ชม ยังไงก็ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ ผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าวัดใหม่พรหมสุวรรณนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าวัดก็ไม่ใหญ่โตจนเกินไปนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบไหว้พระตามวัด ช่วยกันดูแลบำรุงวัดทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไป โดยการเข้าวัดทำบุญไหว้พระกันนะครับ การทำบุญนี้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนเลยนะครับทำแล้วเราได้จริงๆ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี มิฉะนั้นชีวิตประจำวันของเราอย่างน้อยๆถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ทำบุญสักวันละ1ครั้งก็ยังดี เช่นการใส่บาตรพระเดินบิณฑบาตนะครับ หรือการไปถวายสังฆทานตามวัด เอาตามความสะดวกนะครับถ้าวันไหนสะดวกเราก็ทำวันนั้น อย่างน้อยๆก็ขอให้พวกเราทำบุญสร้างกุศลกันไปเยอะๆนะครับสำหรับตอนนี้ ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศิวลีที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เป็นไงครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่วัดใหม่พรหมสุวรรณนี้เป็นวัดเล็กๆวัดยังไม่ใหญ่นะครับ ถือว่าเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนานะครับ เราก็ มาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับสำหรับผู้ชมที่ท่านชอบไปตามวัดยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับขอฝากวัดเล็กๆไว้สักหนึ่งวัดนะครับถ้ามีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็เลยกันมาที่วัดใหม่พรหมสุวรรณนี้นะครับสำหรับวัดใหม่พรหมสุวรรณนี้ก็เดินทางมาทางถนนเส้นฉะเชิงเทราอำเภอพนัสนิคมนะครับอยู่ห่างตัวเมืองมานิดเดียวเองนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมือก็จะเจอวัดใหม่พรหมสุวรรณอยู่ติดถนนพอดีนะครับ ผมอาจารย์นัทก็ ในฐานะที่ เราเป็นสะพานบุญนะครับก็จะขอทอดสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชม ได้เดินบนสะพานบุญนี้นะครับไปสู่ยังวัดต่างๆสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่เข้ามาติดตามกันใหม่ๆก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับ ชีวิตประจำวันของอาจารย์นัทก็คือการเป็นหมอดูหมอโหราศาสตร์ทั้งดูทั้งแก้สารพัดอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดมีปัญหานะครับสนใจต้องการอยากจะปรึกษาเราก็ ยินดีนะครับ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0806659362 ติดต่อเราได้เลยนะครับ ผมอาจารย์นัทก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือบริเวณสถานที่หน้าวัดนะครับ ที่เพื่อนๆและผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นี่ก็คือบริเวณสถานที่ อยู่บริเวณหน้าวัดเวลาวิ่งรถเข้ามาแล้วก็จะมาผ่านตรงนี้นะครับก็ บริเวณหน้าวัดก็จะมีซุ้มทางเข้านะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นสวนป่านะครับ ของวัดนะครับก็จัดทำไว้สำหรับ เพื่อนๆและผู้ชมที่เดินทางมาเที่ยวก็จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันที่บริเวณสวนป่าตรงนี้ บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นอากาศเย็นสบาย ตรงนี้ก็เป็นบริเวณซุ้มทางเข้าหน้าวัดนะครับเวลาเพื่อนๆผู้ชมมาก็ จะมาเข้ากันทางนี้นะครับ เราก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับวัดใหม่พรหมสุวรรณจังหวัดฉะเชิงเทราถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาไหว้พระทำบุญที่นี่กันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวิหารของพระบุรพาจารย์นะครับ มีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรเป็นองค์ประธานนะครับเราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันสักครู่นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนานะครับ เพราะว่าเราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับ ขอเป็นสะพานบุญปูด้วยผ้าสีขาว ให้เพื่อนๆและผู้ชม และพี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เดินบนสะพานบุญสีขาวของเรานะครับ เรามาเดินกอดคอไปด้วยกันนะครับ ไปจนถึงปลายทางนะครับ สร้างบุญร่วมกุศล เพื่อเป็นการบำรุงวัดรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป นะครับ เราก็มาร่วมมือกันนะครับ เดินทางไปด้วยกัน เพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาโดยการเข้าวัดทำบุญ เป็นการทอดพระป่าสามัคคีประจำปีนะครับ ก็ทำกันนะครับ จะเป็นบุญใหญ่บุญเล็กก็ขอให้ทำกันไว้ ชีวิตประจำวันก็ ตักบาตรตอนเช้านะครับ เสร็จเรียบร้อยถ้ามีเวลาไปเที่ยวตามวัด ก็ไปไหว้พระทำบุญถวายสังฆทาน ถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือจะเป็นรายการบุญต่างๆ ก็ขอให้ทำกันเถอะนะครับ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี เพราะบุญกุศลนี้เราทำแล้วไม่ได้ไปไหน เราทำเราได้ สำหรับวันนี้ อาจารย์นัทก็พาผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์ มาน้อมสักการะบูชาขอพรช่วงนี้เราขอพรกันสักครู่นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมเป็นไงครับ เราคิดว่าคงจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ หากว่าถูกใจแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราก็คิดว่าเรามานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่ของวัดมีไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่ บริเวณแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาอยู่ที่บริเวณวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ที่อยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ถัดออกมานี้ก็เป็นอุโบสถนะครับ งดงามอย่างมากๆนะครับ งดงามอย่างมากๆ วันนี้ท้องฟ้าดีอากาศร้อนนะครับ เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมคงจะมาเที่ยวกัน ตรงนี้ก็เป็นเรือเป็ดนะครับ พิพิธภัณฑ์เรือนะครับ ทางวัดก็ได้นำเรือมาเก็บไว้เป็นเรือเป็ด แล้วก็มีเครื่องเจโร่มีเครื่องโลแท็ก สมัยก่อนนะครับ เมื่อ 3-40 ปีที่ผ่านมาก็จะนิยมมาใช้กันมากที่สุด เจโร่โลแท็กนี่จะเป็นเครื่องยนต์ของเรือเลยครับ ทนทานจริงๆ สมัยก่อนใช้กันจริงๆ อาจารย์นัทก็เคยใช้ และอาจารย์นัทก็เคยขับเรือแบบนี้อยู่นะครับ เพราะเราลูกแม่น้ำบางปะกง อาจารย์นัทก็เป็นคน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นคนแม่น้ำบางปะกงนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็เยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นคลองใหญ่นะครับ บริเวณด้านบนก็มีรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ทั้งหมด 3 พระองค์ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่วิหารพระบุรพาจารย์นะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งท่านคงจะติดตามพวกเรามานะครับเพราะเราทอดสะพานบุญไว้ให้กับพวกท่านแล้วก็ขอให้เดินบนสะพานบุญกันนะครับ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่พยายามสร้างความดีทำบุญทำกุศลกันมากๆนะครับ เราเว้นกรรมทำความดี บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนก็จะอยู่กับตัวของพวกเรา การที่เราเป็นคนที่มีจิตเมตตานะครับ เรียกว่าเป็นคนมีพรหมวิหารสี่ ขอให้เรามีจิตเมตตากับผู้คนทั้งหลาย มีจิตเมตตากับสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะครับ เราเว้นกรรมไม่ทำบาปทำแต่ความดี บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับ จะค้ำคูณตัวพวกเรากันเองนี่แหละนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ ใกล้จะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมอาจารย์นัทก็จะอำลาพาจาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพบกันอีก แต่วัดใดวัดหนึ่งนั้นติดตามกันนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอช่วยเหลือวัดสถานที่ของวัดแต่ละที่แต่ละที่นะครับ ยิ่งเป็นวัดกันดารยิ่งเป็นวัดยากวัดจนนี้อาจารย์นัทชอบนะครับ อยากจะช่วยเผยแผ่ออกไปสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมเพื่อมีโอกาสจะได้ติดตามมาทำบุญที่วัดกันนะครับ เป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบไป สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วอาจารย์นัทก็จะขออำลาจากไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน จะทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทุกๆคลิปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว รายการ เที่ยววัดได้บุญก็จะขออำลาพาจากไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมานะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ